อ่ะลองดู ลองดูนะ เออ ทำทุกอย่าง
คนไม่ต้องยกขาเอาโบลงมาอีก
กระโปรงอีกเออระวังแคทเธอรีนนะ
แคทเธอรีนยิงมัน
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
เอออย่าให้เห็นกลับบ้านนะ
ดีเออ
ไปเรื่อยๆเลยเหรอ
เออไปเรื่อย โอเค
เก่งแล้วมันก็ไม่อายเนอะ
อ่ะเก่งมากตรงนี้ได้แล้ว
อ่ะลองลองดู พร้อมนะ
หนึ่งสองสาม
ขอดูดิขอดูดิ มาให้กูโยนผ้าให้ด้วย
ไม่ไป ไปไปไปแอคไปแอคอ่ะสองคนอ่ะ
โอเคครับพร้อม ดีครับผมไปเรื่อยๆครับ ดีครับ
แคทเธอรีนยิงมัน ยิงมันไม่ใช่ยิงกู
หลายๆเลยครับดีครับ
สาวขอ สาวขอนิ่งๆไลท์ๆกว่าเดิมนิดนึง
ทำไงวะลายๆอ่ะ
ตอนนี้เลยป่ะตอนนี้เลย
ดีครับ
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
ใจเย็นก่อน
อะไรเนี่ย
จริงๆคือเล่นเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้เลยพี่น้อง
พี่น้องนี่
พี่น้อง
ไม่อ่านเลยเหรอ
มีมีให้อ่านไหม
ดีดีใบเฟิร์นกับสนมองกันแล้วสาวมองไป
ก็หันหน้า
ไม่สนใจใคร
เดี๋ยวมา
แป๊บนึงครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะเพิ่มหัวทองดีเข้าไปทีละคน
นี่หัวปะ
เพิ่มหัวนะ
นี่หัวแล้วปะ
ไม่เห็นมาจาก
<laughs>
เถิบขวาให้นิดนึงครับนิดเดียวพอพอพอโอเคครับ ดีครับไปแล้วครับ ครับ อือหือ
พี่พี่เต๋ามือซ้ายล้วงไปเลยก็ได้ครับ
อะไรคะ
ล้วงล้วงล้วงกระเป๋าล้วงกระเป๋า
ลงกระเป๋าพี่ลงกระเป๋าเลย ครับผม ดีครับดีครับ อือหือ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผัวอีกคนนึงมาแล้วนะคะ นี่นี่เนี่ยประมาณเนี้ย ไม่ไม่แต่ว่า
พี่
เช่เช่ ของอีเอียงอ่ะของอีเอียงอ่ะว่ามันเป็นผู้จัดการโรงแรมผู้จัดการโรงแรมมันจะมีชุดฟอร์มอยู่แล้วนะกางเกงเสื้อสีเดียวกันแล้วเนคไทแล้วมีป้ายชื่อหลังจากนั้นพอมันมาเป็น เอ่อลูกชายเจ้าของร้านไก่อ่ะ กางเกงเนี่ยอาจจะเป็นกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตแขนสั้นลายลาย แล้วก็รองเท้า เหมือนจะเดินตลาดเดินตลาดแต่เสื้อเชิ้ตแขนสั้น
ยังบอกพี่เรา
เออ
ผมกลับไปนู่นปะ
เยอะมาก
ไป
ไม่ผมมันเปิดฝั่งนี้ไง
อ๋ออ๋อ อ๋อ
พี่น้องพี่น้อง
โอเคค่ะ
ค่ะ
ไม่
ไม่ไม่มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนี่ยปัญหาบ่อยได้หมด หลายครั้งแล้ว หลายครั้งแล้ว
ดีใช่ไหม
อะไรนะคะพี่เต๋า
ไม่ได้เล่นครับ ไม่มี
ยังไม่มีนะ
ไม่รับเชิญจะห้าโมงสี่ห้า
ยังไม่รู้
รับเชิญอีกอย่างเดียวไม่ได้พูด
คนเล่น
ไม่ก็ตอนพูดเนี่ย
กูแต่งตัวเฮี้ยมาก ใช่ พูดให้ก็ได้
โอเคค่ะ เซตเดียวแล้วเซตนี้ก็สัมภาษณ์แล้วค่ะ
ปิงปิงไปเอา โบโบออก
พี่ชอตบางขา ตอนครับ
โอเคครับพร้อมนะครับทุกคน
เราเราปล่อยให้พี่เข้ามา
เย้ fitting แล้วเย้
ถ่ายเมื่อไหร่ครับ
เดือนหน้าเย้
เย้ครับ
ถ่ายเมื่อไหร่ถ่ายเมื่อไหร่ถ่ายเมื่อไหร่
โอเคค่ะ
ครับ
สัมภาษณ์นะคะ
แสบนะคะ
ได้เลิกแล้ว
ได้เลิกสักที หลังจากรอคอยกันมายาวนานใช่ไหมคะใบ
ใช่
เราไม่ต้องพูดถึงจุดนั้น
เราไม่ต้องมาขยี้ปมด้อยกัน
ที่ที่มันนานเพราะว่าคิวแต่ละคนไงครับพี่ชอตใช่ไหมมัน
น่ารักมากเลย
ตอบให้เสร็จ
โยนโยนโยนค่ะ ก็เป็นเป็นทองประกายแสดเป็นบทประพันธ์ของคุณสุวรรณีสุคนธานะคะ แล้วก็เป็นบทประพันธ์ที่มีความน่าสนใจมากๆ ถึงแม้ว่าอาจจะเคยมีเวอร์ชันที่เคยทำมาแล้วก็ตามเนาะแต่ก็อย่างที่อย่างที่ส่วนตัวพี่ฉอดเองเคยให้สัมภาษณ์หลาย ๆ ครั้งอะค่ะว่าเวลาอยากทำละครเรื่องอะไรจะดูจากความอยากของเราความชอบที่เราได้อ่านหนังสือมา แล้วก็อยากจะเห็นเป็นภาพของเรา เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ไม่ค่อยได้คิดว่าเคยทำมาหรือเปล่า หรือทำมาแล้วกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทองประกายแสดเป็นเรื่องหนึ่งที่อ่านมาตั้งแต่เด็กแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตทองดี เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะมีโอกาสได้เอามาทำเป็นละครให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ กับผู้ชายอีก
เก้าคน
คนเนาะ
คุ้มอะ
ค่ะ
ก้าวเกย์
ก็ก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง
เก้าคนเก้าคน
พี่กลับไปไม่ถูกเลย
ก็ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่แค่อยากมีชีวิตที่มีมีโอกาสดีๆ เหมือนคนอื่นเขา ก็เริ่มมาตั้งแต่แบบจุดต่ำสุดกว่าจะขึ้นมาจนถึงจุดสูงสุดได้ก็ชีวิตก็เลยต้องผ่านพบอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วมันก็เป็นเรื่องของเรียกว่าเป็นชะตากรรมแล้วกัน เพราะว่าบางทีสิ่งที่ตัวเองอยากได้ก็ไม่ได้ สิ่งที่ตัวเองได้มามันก็ไม่ดี ถูกหลอกถูกอะไรต่างๆ นานามากมายค่ะ ก็หน้าตาไม่ค่อยน่าสงสารเท่าไหร่
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเศร้าตั้งแต่เริ่มเริ่มเรื่องเลยค่ะ
ความความท้าทายของพี่ชอตพีเอสก็คือการรวบรวมนักแสดงมากมาย
ก็ดูสิคะขนาดวันนี้ fitting ยังหายไปตั้งหลายคนแล้ว
ท้าทายที่สุดคงเป็นเรื่องคิวครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเป็น cast นี้ยากไหมครับแบบสรุปมันนานไหม
ยากสิครับ ไม่เห็นต้องถามคือคือทุกตัวละครมันมันมีความโดดเด่นใน part แต่ละช่วงชีวิตของทองดีอย่างเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่าแบบใช้ผู้ชายเปลืองมาก ก็อยากได้ผู้ชายระดับพระเอกเก้าคน ก็ก็ใช้เวลาสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
สะสมผู้ชาย
สะสมผู้ชายไปเรื่อยๆ
เวอร์ชันนี้มันจะมีความเซอร์ไพรส์เยอะเลยไหมครับพี่ฉอดครับ
พี่ไม่แน่ใจคำว่าเซอร์ไพรส์เนอะว่าเราตั้งใจอยากเห็นอะไร แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะว่า เวลาที่ Change สองหกหนึ่งทำเราก็จะเป็นในเวอร์ชันของเราดังนั้นพี่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราอ่านหนังสือหรือเราได้ดูมาแล้วมาอันนี้แน่นอนมันก็คงจะมีความแตกต่างกัน ไม่แน่ใจว่าจะเรียกคำว่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่า แต่พี่ว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดตอนนี้ก็คือ การที่เราได้รวบรวมเอานักแสดงแบบสุดยอดฝีมือมาเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือหนุ่มหล่อยกเว้นพี่เต๋า
ผมไม่หนุ่มแล้วครับพี่
ค่ะไม่หนุ่ม
ครับ พอพี่ก้องมาปุ๊บผมเหมือนโจรเลยพี่
น่าจะเข้าใจนะค่ะ มารวมตัวกันได้เยอะขนาดนี้อะค่ะ ก็ถือว่าเป็นเป็นเซอร์ไพรส์หนึ่งแล้วเนอะเพราะว่าแต่ละคนก็ แล้วเราก็จะมีโอกาสได้ เอ่อกำไรแบบคุ้มค่ามากๆ คือได้เห็นแบบทองดีกับชีวิตที่ผ่านเจอผู้ชายแต่ละคนค่ะ พี่กุว่าไงคะ
ก็เออตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ก็สามีสี่คนใช่ป่ะครับของทองดีเนี่ยแล้วเราก็ยังมีเก้าจิรายุ มีโอ๊ตปราโมท
มีตูมตาม
มีตูมตามมีอาร์ตพศุตม์
พี่เจด
แล้วก็เจดพิพัฒน์แล้วก็เราก็จะมีเอ่อคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตมีแพทณปภามีอะไรเต็มไปหมดเลยอะนะครับ
ตัวละครแน่น
รอบนี้ชีวิตทองดีจะถูกดีไซน์ไปแบบแซ่บขนาดไหนครับพี่ตู่
คือเออด้วยความที่ถูกทำมาแล้วหลายครั้งอันเนี้ยเราก็พยายามบอกตรงว่าดูของเก่าด้วย แล้วเราก็พยายามที่จะเหมือนว่าตีความใหม่เออหรืออะไรแต่เราก็จะเคารพบทประพันธ์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งสุดท้ายก็คือเราจะได้เห็นสงครามชีวิตของทองดีนี่แหละที่เขาจะผ่านไปเรื่อยๆ จนเขาจากวันที่เขานับหนึ่งจนเขาขึ้นมาระดับสูงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็คือจะถูกตีความในเรื่องของแบบเราจะเห็นทองดีที่เออภายนอกเขาจะดูร้อนแรงดูดูดูเขาเรียกอะไรดูดูแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆชีวิตเขาโคตรเหงาโคตรเศร้าอ่ะเขาเขาแบบเขาตัวคนเดียวมาตลอดแล้วเขาถูกหลอกด้วยถูกอะไรด้วยอย่างเงี้ยชะตาชีวิตพลิกผัน โอ้ตายละเชยมากชะตาชีวิตพลิกผัน
คุณทองดีค่ะทองดีบทดีอีกแล้วค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณโอกาสจากพี่ชอตพี่เอสพี่กูค่ะ
เรื่องนี้เราเราทำการบ้านหรือว่าตีความใหม่ยังไงบ้างให้เป็นแบบเวอร์ชันของเรา
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตั้งใจมากๆเนาะแล้วก็เหมือนแบบรอทุกอย่างที่จะแบบได้ถ่ายเรื่องนี้ แล้วก็โชคดีที่ได้ประกบนักแสดงหลาย ๆ คนด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็อย่างแรกเลยคือวางใจในในในพี่ๆอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ว่าบทจะออกมาในรูปแบบไหน ก็จะทำหน้าที่นักแสดงตามบทเพราะเชื่อว่าทุกคนคิดมาวางมาให้เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าเป็นความเป็นใบเฟิร์นหลายคนจะคาดหวังเนาะเออรู้สึกกดดันกับตรงนี้บ้างไหมลูก
โอ้จริง ๆ ทุกอย่างที่ผ่านมาได้ดีมาก็แกงนี้แหละค่ะ ไม่ใช่หนูคนเดียวค่ะ
ได้ดีค่ะ
พี่ก้องนะคะ
ครับ
หนึ่งหนึ่งใน
หนึ่งในเก้า
หนึ่งในเก้า
ก็ก็เป็นเอ่อเล่นเป็นผู้ชายคนสุดท้าย
อืม
ของทอมประกายแสดนะครับ แล้วก็ก็รักจริงแล้วก็จริงจังอะไรเงี้ยแต่ในที่สุดก็ต้องติดตามชม ในที่สุดก็เอ้อนึกว่าจะเอ้อ
เอาเหรอ
นั่นแหละ
พี่พูดซะผมเห็นภาพแล้ว
เห็นภาพอะไรครับพี่เต๋า
พี่เต๋าพี่สนต้องคู่กันไหมบอกว่า
ไม่ผมเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วดูจากหน้าตาไม่น่าถาม
เหมือนกันมาก
โคตรเหมือนเลยฮะ
เป๊ะเลยครับ
นะครับผมเสียบุญนะครับ นี่น้องมิตร
เชิญค่ะ
ชื่อมิตร
มิตรมิจฉาแปลว่ามิจฉาชีพ
ถุย
ถูกต้องครับ
ครับผมก็ก็เล่นเป็นพี่น้องกัน
ครับ
นะครับในเรื่องก็เป็นคนคุมอะไรสักอย่างหนึ่งในโลกนี้แล้วก็
สีเทาๆนะ
ก่อนจะ ไม่พี่ว่ามืดมืดดำมืดตึ๊บเลย
น่าจะมันน่าจะน่าจะดำด้วย
หน้าตาอย่างเราคนดีอยู่แล้วโธ่นะครับก็ก็ก่อนที่จะไปถึงน้องก็ถึงผมก่อนนะครับ แล้วก็ส่งไปให้น้อง
กินน้ำใต้ศอก
ครับ
ครับ
น่าจะใต้เข่าเลยฮะ ครับดีใจครับได้กลับมาร่วมงานกับ นะครับทั้งพี่ฉอดทั้งเอสแล้วก็พี่กู
ได้เล่นเป็นคนดีทุกเรื่องเลยนะครับ
ใช่ครับเขากำกับง่ายมากครับเต๋ามึงเล่นเป็นตัวเองเล่นไงวะก็เหี้ยๆเต๋า เล่นโคตรง่ายเลยอ่ะ
เชิญ
ครับ
หัวเราะดังมากเลย
ก็ เป็นผู้ชายอีกหนึ่งคนที่เข้ามาทำร้ายมาเอาเปรียบนางเอกนะครับก็ บทบทบาทเนี้ยอย่าทำตามนะเพราะมันไม่ดีนะครับ
อย่า spoil
ใช่ไหม อ่าประมาณนั้นแหละแล้วก็เล่นละครกับเชมาเรื่องที่สี่แล้วก็มั่นใจครับว่าของเขาแซ่บแน่นอนครับผมขอบคุณครับขอบคุณสำหรับโอกาสนะครับ
ทำไมจะกลับแล้ว
อะไรนะ
มีความร้ายเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงนะ
อย่า spoil
ต้องไปดูเองนะ เอาบอกมาห้าม spoil
ไอ้นี่แม่งชอบหลอกถาม
ครับผม
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางเชนนะครับที่ให้โอกาสมาร่วมโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้นะครับก็เป็นสามีคนที่สองนะครับก็พี่กูบอกว่าเป็นคนดีมาก
ใช่เป็นคนดี
เป็นคนดีนะครับแต่ว่าตอนหลังจะเป็นยังไงต้องติดตามชมนะครับ
กับเฟิร์นได้ไม่เคยเจอกันเคยเคย
ไม่เคยเจอกันเป็นการส่วนตัวใช่ครับใช่ใช่ใช่เคยเจอแล้วเคยเจอแล้ว ครับผมฝากด้วยครับ
พี่ชอตพี่ชอตพี่เอสพี่กูพี่พี่เฟิร์น ฝาก
ฝาก
พี่เฟิร์นพี่เฟิร์น
ให้พี่เฟิร์นฝาก
พี่เฟิร์น
อุ้ย เฮ้ย
เปิดกล้องกันเมื่อไหร่เปิดกล้องกันเมื่อไหร่
ก็นี่ยังไม่ครบคนยังน่าสนใจขนาดนี้รับรองว่าสนุกถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะ
เริ่มเริ่มเมื่อไหร่เริ่มเมื่อไหร่ครับพี่กู
เริ่มเมื่อไหร่
อะไรครับ
เริ่มเมื่อไหร่ดิ
พูด
เริ่มฉายหรือเริ่มถ่าย
พูด
เริ่มฉายตกใจเออเราจะเปิดกล้องประมาณกลางเดือนหน้านะครับแล้วค่อยมันโชคดีอย่างตรงที่ชีวิตของทองดีอ่ะเขาจะไปเป็น part ๆก็ทำให้แบบไม่ได้รวมกันเยอะแต่ก็ ยอมรับว่าพอเห็น cast แล้วตกใจมีตัวรายล้อมอีกเยอะมากที่ยังเรายังไม่ได้เริ่ม fitting อะไรอย่างเงี้ยนะครับเต็มไปหมดเลยเซอร์ไพรส์แน่นอน
น่าจะได้ปีหน้าเนาะปีปีหน้าปลายปีกลางปีได้ชมกันไม่กล้าพูด
พี่ชอต
ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูด
ถีบถีบพี่เอาถีบพี่ออกมาพูด
เริ่มเริ่มเริ่มคิวคิวคิว on air ถามคุณเอ
กลางปี
เลยครับ
ปลายปี
เลยค่ะ
พวกเราจะทำให้ดีที่สุดและเร็วที่สุดครับ นะครับก็ก็เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับ เอ่อใครเคยคอมเมนต์อะไรไว้พวกพี่ก็ได้อ่านนะครับรู้รู้รู้หน้าที่ครับจะทำให้เร็วที่สุดขอโทษครับ
ตามประสบการณ์รอคอยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ทุกคนก็ก็รอติดตามชมนะครับก็เป็นเรียกว่า ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของ Change สองห้าหกหนึ่งในในปีนี้นะครับก็คงได้ทันดูกันปีหน้านะครับเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวให้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเป็นคนบอกนะครับ นะครับไม่นาน ไม่นาน
ครับ
ใจเย็นๆนะครับ
ทางช่องเขา
เขาอยากได้แล้วล่ะครับ
ค่ะแต่
แต่ให้ช่องเป็นคนพูด เอางี้พี่บอกนะ
ที่พวกเรา
อยู่ที่พี่
ถ่ายปุ๊บ deliver ปั๊บ on ปุ๊บเลย เอาว่าใจเย็น
หน้าเฟิร์นดูตกใจนิดนึง
เหลือเราบ้างไหมครับ
ค่ะ
นัดเฟิร์นนะ
ค่ะ
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่างกดดัน
คนเยอะมาก